สวัสดีครับ นี่คือรายการ HPG Shock Light นะครับ และนี่ก็คือเกม Silent Hill 3 ครับ เกมในตำนานของเมื่อปีประมาณ 2000 เท่าไหร่ไม่รู้ 8 มั้ง ก็หลอนใช้ได้เลยนะเกมนี้ เอาแบบกากาก่อนครับ Easy ครับ <laughs> เราเพิ่งเริ่มเล่นครับ เราต้อง Easy ก่อนครับ เพราะว่าเกมนี้มันเกมผีด้วยครับ ไม่งั้นผีก็เอาชิบหายแล้วมันเลย ผมก็เพิ่งเคยเล่นเกมแนวหลอนๆแบบนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เหี้ยพ่อมึง เจอไปแล้วหนึ่งดอก โอ้โห เฮ้ย แม่งหลอนใช้ได้เว้ย แน่แน่แน่ โอ้ย แม่งมาถึงกูเจอแล้ว โอ้โห ชายหรือหญิงวะน่ะ ผู้หญิงเหรอ อ๋อ เลือด ตูตาเปิ้ลเลือดครับพี่น้อง ได้มันก็วันนี้แหละ อยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ย มีดมาจากไหนวะเนี่ย เยสคมว่ะ เฮ้ย สวยสวย เฮ้ย เล่มมีดสวยดีเว้ย เฮ้ย แล้วครับ นะ กูเล่นยังไงเนี่ย เดินยังไง เดิน W เดินหน้า อ๋อ เหมือนเดิม วิ่งไงเนี่ย อ๋อ กดชิป กดชิป เฮ้ย แล้วกูต้องเดินไปทางไหนเนี่ย ไอ้ แม่งช็อต เฮ้ย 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 moonwalk แล้วกูต้องวิ่งไปทางไหนเนี่ย โอ้ย เลือด แทงได้ไหมเนี่ย โอ้โห ดูเสียงเชียวทำ โอ้โห แล้วกูไปไงเนี่ย ไม่รู้นะ Silent Hill ภาคอะไรเนี่ย แต่มีอยู่ภาคหนึ่งจำได้เป็นผู้ชายอะ ตก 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 ดื้อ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  ดื้อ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูจะลงไงเนี่ย แล้วกูต้องไปไงวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เล่นครั้งแรกครับพี่ ผมไม่รู้ What the what the what the what the ช่างแม่งรีมิกเลย เอ้ย สงสัยต้องเอาให้ชินก่อนนะเนี่ย เรื่องระบบการเดิน อ๋อ เฮ้ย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  เฮ้ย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 เสียง โอ้โหตัวเหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแทงไงวะ ว้ายหมา อ้า ชิบหายแล้ว ทางตันเหี้ยละ เหี้ยครับพี่น้อง เฮ้ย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  ล็อกล็อกล็อกไอ้เหี้ย เฮ้ยหมาก็จะแทงไงเนี่ย นี่เหรอ นี่กัน เฮ้ยหมาหมาหมา แทงแม่งแทงแม่งเอื้อเอื้อเอื้อตายตายไอสัตว์ตายเหี้ยตายตายตาย กูไม่เอาแล้วกูเฮ้ยอย่าขวางดิเฮ้ยกูจะออกไงเนี่ยช่วยด้วย อ๋อกดเมาส์ค้างโอเคมาซ้ายขวางซ้ายค้างตายตายไอสัตว์ โหก็จะตายนะมึง อ่ะกูจะออก โหเสียงอย่างหลอนน่ะ โอ้ แม่ชิบหายแล้ว เฮ้ยเดินอย่างใจเย็นใจเย็นใจเย็น ล็อกล็อกโอ้บ้านมึงล็อกทั้งบ้านเลยมึง ล็อกทุกบ้านเลยนะมึงโอ้โห แล้วปรับมุมกล้องไงวะเนี่ย มีอะไรไหมเนี่ย มีแบบ F1 อะไรไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ยมุมกล้อง มี how to play ไหม เอาเฮ้ยอะไรอะ map ไอเทมอ๋ออันนี้พวกไอเทม weapon อ้าวมีปืนด้วยนี่หว่าภาคนี้ เฮ้ยเก็บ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  อะไรวะ ใช้นี่ก่อน ยา ไอเทม ไฟฉาย แต่กูอยากรู้ว่าไอตอนเล่นเนี่ยเล่นยังไง เอากูจะออกไงเนี่ย เออ อ่ะเข้าเข้าเข้าแม่งล็อกอีกอะ กูต้องไปไงวะเนี่ย สดเลยเนี่ยเล่นสดนะเนี่ย ไม่รู้ทางไปจริงๆเนี่ย มุมกล้องยังไม่รู้เลยไปยังไงเนี่ย โอ้ยตัวเหี้ย โอ้โห Hey, sup guy?